เมื่อสักครู่เพิ่งจะรายงานไปภาพรวมของตลาดหุ้นไทยยังคงเห็นสัญญาณการปรับลดลงไปแดนลบนะครับแต่ดูเหมือนว่าวินาทีนี้ปิดตลาดขึ้นมาแล้วนะครับยังคงเห็นการปรับบวกเพิ่มขึ้นของระดับดัชนีหุ้นไทยแม้ว่าจะปรับบวกขึ้นมาเล็กน้อยครับล่าสุดดัชนีหุ้นไทยนะครับปรับบวกขึ้นมาเล็กน้อยในช่วงท้ายตลาดแบบนี้ขึ้นมาอยู่ในแดนบวกได้แม้ว่าจะบวกเพิ่มขึ้นไม่มากก็ตามครับบวกล่าสุดเพียงแค่ 0.62 จุดเท่านั้นครับ ระดับดัชนีอยู่ที่ 1,590.13 จุดนะครับในขณะที่มูลค่าการซื้อขายปรับขึ้นมาอีกเช่นเดียวกันครับจาก 44,000 ล้านตอนนี้ขึ้นมาถึง 47,000 ล้านบาทครับขณะที่มุมมองของภาพรวมของการซื้อขายนะครับยังคงเป็นกลุ่มสื่อสารและก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับนำมาเป็นกลุ่มสื่อสารครับ Advance มาอันดับ 1 InTouch ตามมาด้วยอันดับ 2 ครับ True ตามมาเป็นอันดับ 3 PERM นะครับหรือเพิ่มขึ้นมาเป็นอันดับ 4 แล้วก็รวมไปถึงทาง PTT หรือปตท.ตามมาเป็นอันดับ 5 ครับ มุมมองของตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้แม้ว่าสัญญาณการปรับบวกขึ้นท้ายตลาดแบบนี้ไม่รู้ว่าจะส่งสัญญาณต่อการลงทุนในช่วงนี้อย่างไรบ้างหรือภาพลักษณะหลังจากนี้จะเป็นลักษณะการออกข้างไปก่อนของระดับดัชนีหุ้นไทยหลังจากที่พยายามขึ้นไปทดสอบด้านบนแล้วยังไม่สามารถผ่านไปได้แน่นอนว่าจุดต่อไปอาจจะเป็น 1,600 ที่เรายังคงต้องจับตาอยู่ฉะนั้นเดี๋ยวไปพูดคุยพร้อมกันในเรื่องของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วครับท่านเป็นกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP บริษัทหลักทรัพย์ไอล่าครับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ครับสวัสดีครับคุณนิพนธ์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณบัณฑิตครับ
ดู จากสัญญาณวันนี้มาปรับขึ้นช่วงท้ายตลาดเล็กน้อยแม้ว่าตอนช่วงเช้าเราเห็นขึ้นไปทดสอบเกือบจะถึง 1,600 แล้วก็เป็นการสร้างไฮใหม่ไปแล้วด้วยหลังจากนี้ภาพรวมตลาดหุ้นไทยมีสัญญาณอะไรบ้างไหมครับที่เป็นการส่งสัญญาณว่าอาจจะเป็นการปรับลดลงก่อนหรือจะเป็นการย่ำฐานหรือว่าจะไปต่อแล้วครับ
ทิศทางตลาดเป็นขึ้นอยู่นะครับตลาดมีสัญญาณซื้อมาตั้งแต่วันที่
ครับ
18 นะฮะคือวันพฤหัสที่แล้วนะครับ
ครับ
รอสัญญาณซื้ออีกครั้งหนึ่งที่หุ้นจะขึ้นได้แรงๆนะฮะก็คงประมาณสัก2 วันนะครับ
ครับ
จิตถ้าขึ้นก็อีก2 วันเนี่ยก็จะขึ้นนะทะลุ 1,600 นะฮะไปประมาณ 1,620 นะครับในแพทเทิร์นนี้นะครับ
ครับ
ตอนนี้วันนี้ตลาดได้รับผลกระทบจิตวิทยาจากการลงของตลาดหุ้นในยุโรปนะฮะแล้วก็คาดว่าคืนนี้ดาวโจนส์ก็จะลงต่อนะครับนักเก็งกำไรที่เขาใช้ข้อมูลในการเก็งกำไรพวกนี้เขาก็จะขายออกมานะครับ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งตลาดรับอยู่แล้วนะครับ
อันนี้สะท้อนเข้ามาในบ้านเราบ้างแล้วยังครับคุณนิพนธ์ครับ
ตอนที่มันขึ้นตอนที่มันลงมาช่วงบ่ายนะครับ
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นในยุโรปจะลงค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ
ครับ
คือยุโรปที่ลงเยอะเนี่ยเพราะว่ายุโรปเนี่ยจะมีการประชุมนะฮะแล้วก็อาจจะมีการฉีด
ครับ
QE เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่ยุโรปจะพิมพ์เงินโดยไม่มีทุนสำรองเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ต้องทำให้ชาวโลกรู้ว่าครับว่ามันแย่จริงๆนะฮะ
ครับ
ถ้าไม่ปล่อยให้พิมพ์มันก็จะแย่นะครับก็เหมือนการเล่นละครฉากหนึ่งอะไรเนี่ยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นหุ้นในยุโรปมันก็จะลงแต่ของเราเนี่ยเราก็ไม่เกี่ยวนะฮะเพราะเรา
ครับ
ขณะนี้ก็คือเรา หุ้นของเราขึ้นโดย ฟันโฟในประเทศของเราเป็นหลักนะครับ
ครับ
ฟันโฟต่างประเทศเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเสริมแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยในต่างประเทศที่จะมากระทบและทำให้หุ้นเราลงแรงๆเนี่ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้น
ครับ
นะครับถ้ามันจะลงมันต้องลงด้วย ความคิดของเราเองนะสถาบันในประเทศนะครับหรือนักลงทุน
ครับ
ทั่วไปนักลงทุนรายย่อยบ้านเราเนี่ยนะครับคือคิดว่าหุ้นจะลงแต่ครั้นี้ไม่ใช่นะครับ
ครับ
ทุกคนคิดว่าเศรษฐกิจในประเทศกำลังจะดีในปีหน้าถูกไหมครับ
ครับ
มีโครงการของรัฐที่จะออกมาเยอะแยะมากมายทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตลาดฝรั่งมีหุ้นไม่เยอะนะครับเพราะนั้นไม่ทำให้ลงหรอกนะครับ
ครับ
มันก็จะขึ้นของมันต่อไปนะครับการปรับฐานก็จะคงเป็นการปรับฐานทางเทคนิคแค่นั้นเองนะครับ การปรับฐานที่จะทำให้หุ้นลงโดยการเปลี่ยนเป็นทิศทางแนวโน้มลงอ่ะ pattern แบบนี้ไม่ใช่
ครับ
นะครับมันจะลง 1,550 ก็ได้มันก็ขึ้นต่อไปอีกนะครับ ซึ่งต้องเป็นปัจจัยที่แบบว่าร้ายจริงๆแล้วต่อเนื่องจริงๆนะครับยกตัวอย่างว่าดาวโจนส์ลงไปเลย1,000
ครับ
จุดอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับที่ไม่สามารถจะควบคุมความตกใจได้นะฮะ
ครับ
มันก็จะลงไปได้ซึ่งผมก็ยังไม่เห็นภาพตรงนั้นนะผมคิดว่าปัญหาตรงนี้อยู่ที่ยุโรปอย่างเดียวไม่ใช่ที่อเมริกานะฮะ
ครับ
ในยุโรปกระทบเราเนี่ยคิดว่าไม่เยอะนะครับแต่ถ้าในอเมริกาเกิดอาจจะกระทบเราเยอะเพราะความเชื่อของสถาบันบางแห่งในบ้านเราก็เชื่อว่าหุ้นเราขึ้นลงตามดาวโจนส์นะฮะ
ครับ
ซึ่งมันไม่จริงนะ
ครับแล้วถ้าพิมพ์จริงอัดฉีดจริงแบบนี้ flow จากทางยุโรปจะมีการไหลเข้ามาอยู่ใน Emerging Market รวมถึงทั้งไทยด้วยไหมฮะ
ออกมาอยู่แล้วนะครับไม่ต้องคิดว่าเขาฉีดเงินไปให้คุณประดิษฐ์นะฮะ
<laughs> ครับ
คุณประดิษฐ์กู้เงินเพื่อเอาไปฝากแบงก์ปุ๊บขาดทุน20 ตังค์นะฮะ
ครับ
เงินออกอยู่แล้วนะครับแต่ได้ถ้าดอกเบี้ยฝากติดลบนะเงินไม่อยู่นะฮะ
ครับ แน่นอนว่าไหลเข้ามาทางนี้แน่นอนนะครับ
มาเอเชียแน่นอนนะ
ครับและถ้าดูจากลักษณะภาพรวมตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นนโยบายต่างๆที่เกิดขึ้นอันนี้ปัจจัยภายในประเทศนะครับสะท้อนให้กับหุ้นในกลุ่มไหนหรือตัวไหนที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นแนวโน้มยังอยู่ในช่วงขาขึ้น
ครับ ถ้าเรามองระยะกลางสุดนะก็คือรับเหมาเนี่ยนะครับคือเด่นสุดเลยนะครับ
ครับ ครับ
กลุ่มรับเหมาได้เด่นสุดนะครับธนาคารพาณิชย์เนี่ยคือไม่ว่าใครจะเด่นไม่เด่นเขาเด่นด้วยอยู่แล้ว
อืม
นะครับ กลุ่มทางงานทางเลือกนะครับก็ตัวที่เขาได้จะได้รับเงินจริงๆนะครับ
ครับ
ก็ มันก็เด่นอยู่นะครับ
ครับอันนี้พลังงานทางเลือกนี่ถือว่าสะท้อนไปแล้วไหมครับคุณนิพนธ์ครับ
กลุ่ม มันคงมีอีกหลายโปรเจกต์
อืมไม่ใช่มีแค่โปรเจกต์เดียวครับ
นะครับ เว้นแต่ว่ามีการไปคุยกับกัมพูชาแล้วขุดน้ำมันขุดแก๊สอะไรเงี้ยนะอันนี้นี่อาจจะแผ่วๆลงไปนะฮะ
ครับ อืม
ต้องดูด้วยนะครับ
ครับ
กลุ่มต่อไปที่ เราจะดูก็คือนะฮะ
Digital Economic นี่ยังน่าสนใจไหมครับ
กลุ่มดิจิทัลผมไม่สนใจนะ
อืมครับ
ผม ว่าขนาดถึงขั้นเลื่อนการจ่ายค่าประมูลครั้งที่สองนะ
ครับ
มันก็คือว่า ผมว่าค่าประมูลมันแพงนะ
ครับ
กับค่าโฆษณาที่เข้าเนี่ยผมว่าส่วนดีเป็นรายตัวอย่าง Workpoint อะไรเงี้ยนะฮะ
หลายตัวมากกว่า ครับ
อาจจะโอเคแต่รายอื่นผมไม่ทราบนะฮะ
ครับ
แต่ผมดูเรตติ้ง Workpoint ตัวนี้อันดับหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
Workpoint เขาไม่เคยมีมาก่อนผมว่าเจ้าเดิมอ่ะไม่ดี
อืม ครับ
แต่เจ้าใหม่นะครับ
น่าสนใจ
น่าสนใจที่เขาเป็นทำคอนเทนต์อยู่แล้วอย่าง Workpoint เนี่ยนะครับเขาก็เป็นผู้ผลิตรายการอยู่แล้วถูกไหมครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือเขามีช่องของเขาเองเนี่ยผมว่า Workpoint เนี่ยจะดีนะฮะ
ครับ
ส่วนที่เป็นช่องอยู่หรือช่อง7ช่อง3ช่อง9เลยแต่ผมวันนี้ผมว่าไม่ดี
ครับ
นะครับส่วนช่องเนชั่นผมไม่พูดถึงนะครับ
โอเคได้ครับ
ว่า เพราะว่าเป็นเจ้าเก่ามีผลิตเองมีอะไรเองอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
ก็ คงดีขึ้นนะฮะผมคิดว่าดีขึ้นนะครับ
ครับ
ส่วนกลุ่มที่จะกลุ่มอสังหาก็ต้องเลือกเป็นรายตัวศุภาลัย
อสังหาครับ
LPN นะครับตัวที่เด่นที่สุดในเรื่องของคอนโดนะฮะ
ครับ
ก็จะเป็น2บริษัทนี้นะฮะต้องเลือกเป็นรายตัวอยู่เหมือนเดิมนะครับส่วนการขึ้นของกลุ่มสื่อสารก็คงเป็นเรื่องของการ
ครับ
rebound เพื่อพยุงเซ็ต
ครับ
นะครับแค่นั้นนะฮะ
ครับเอาละครับได้ครับขอบพระคุณมากนะครับคุณนิพนธ์ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเอาละครับภาพรวมในช่วงนี้นะครับอย่างที่วันนี้คุณนิพนธ์บอกไปการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงสำหรับกลุ่มสื่อสารนะครับน่าจะเป็นลักษณะของการปรับตัวขึ้นมาเพื่อ rebound พยุงเซ็ตไปก่อนนะครับในขณะที่กลุ่มอสังหาถ้าหากว่าเลือกเป็นลักษณะคล้ายๆกับการ selective buy รายตัวนะครับยังคงมองศุภาลัยและก็ LPN ยังคงน่าสนใจนะครับในขณะที่กลุ่มแบงก์ยังถือว่าโดดเด่นตามสไตล์อยู่แล้วนะครับสำหรับกลุ่มแบงก์เองส่วนกลุ่มรับเหมาก่อสร้างยังคงเป็นกลุ่มที่น่าจะได้รับอานิสงส์มากที่สุดจากเรื่องของนโยบายภาครัฐที่ยังคงมีการกระตุ้นหลังจากนี้ส่วนภาพรวมของดัชนีนะครับยังคงมองเป็นลักษณะขาขึ้นยังไม่เห็นสัญญาณการปรับลดลงในช่วงนี้หลังจากนี้น่าจะเป็นการขึ้นไปทดสอบ 1,600 แล้วก็ไปเจอแนวต้านด้านบนอีกครั้ง 1,620 ครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับทาง Nation TV เรายังคงจัดต่อเนื่องแน่นอนนะครับตอนนี้ยังคงเปิดรับสมัครสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนรวมไปถึงการลงทุนในตลาดหุ้นแต่ว่าจะต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองได้อย่างไรเรามีการเปิดสอนนะครับในวันที่ 18 และ 19 ตุลาคมนี้ไปเจอกันได้สำหรับสัมมนาในครั้งนี้ที่จะมีการสอนทั้งทางเทคนิคและก็พื้นฐานให้สามารถเลือกหุ้นได้ด้วยตัวเองแล้วก็ดูในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานต่างๆประกอบกับการเลือกหุ้นในครั้งนี้ครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาสำหรับรายการ Stop Loss แล้วนะครับผมบดิต ประทุมตะและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ